สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับการฝึก Solfege สำหรับไวโอลินนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 7 แล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ผมก็จะร้องเต็มเพลงให้ฟังก่อนรอบหนึ่ง แล้วก็จะฝึกร้องทีละ2ห้อง เสร็จแล้วก็ฝึกร้องเต็มห้องนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ โดโดมีเรมีฟาฟามีฟา มีเรโด ฟังอีกรอบนะครับ โดโดมี เรมีฟา ฟามีฟา มีเรโด ครับ คราวนี้เราจะมาฝึกกันทีละ2ห้องครับ เตรียมตัวนะครับ ว่าง โดโดมีเรมีฟาร้อง ฟังฟามีฟา มีเรโดร้อง ครับ มา เราจะมาฝึกทีละ2ห้องกันอีกรอบนะครับ ฟัง โดโดมีเรมีฟาร้อง ฟังฟามีฟา มีเรโดร้อง ครับ ต่อไปเราก็จะมาฝึกเต็มห้องกันเต็ม4ห้อง นะครับ พร้อมนะครับ โดโดมีเรมีฟา ฟามีฟา มีเรโด ร้อง ฟาอีกรอบโดโดมี เรมีฟา ฟามีฟา มีเรโด ร้อง เป็นยังไงบ้างครับ เร็วไปไหมเอ่ย ผมสอนเร็วไปไหมเอ่ย นะ ถ้าเร็วไปช้าไปยังไงแนะนำติชมได้นะครับ จะได้นำไปปรับปรุงนะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ